ตัวเย็นลงแล้วนะลูก เป็นไง อร่อยไหม เผ็ดไหมลูก กินได้ไหม
ไม่เผ็ดเลยค่ะ แบบนี้แหละหนูชอบ
ถ้าอย่างนั้นก็กินเยอะๆนะลูก จะได้หายป่วยไวๆ
นี่ ทำอะไรกันอ่ะ
เออหัวหน้าคะ พอดีช่วงพักกลางวันนะคะ ฉันก็เลยต้มมาม่ากิน
แล้วเด็กเนี่ย เด็กนี่เป็นใคร
ลูกฉันเองค่ะ
ลูก แล้วใครอนุญาตให้เธอเอาลูกมาที่ทำงาน
เออพอดีลูกฉันป่วยอะค่ะหัวหน้า แล้วก็ไม่มีใครดู ฉันก็เลยเอามาทำงานด้วยอะค่ะ
ป่วยแล้วทำไมไม่อยู่บ้านเอามาเป็นภาระที่ทำงานทำไม
คือคุณหมอบอกว่าให้ระวังอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไข้ขึ้นสูงกลัวจะชักอะค่ะ
ข้ออ้าง
หัวหน้าคะ ฉันไม่ได้อ้างนะคะ หัวหน้าเชื่อฉันเถอะนะคะ ลูกของฉันอะป่วยแล้วก็ไม่สบายจริงๆ ตัวร้อนมากเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าไม่เชื่อเนี่ย ลองจับหน้าผากดูก็ได้นะคะ
ไม่จับหรอกเว้ย นี่มันลูกแกไม่ใช่ลูกฉันและการที่แกเอาลูกมาทำงานเนี่ย มันทำให้แกทำงานได้ไม่เต็มที่แบบนี้ฉันไม่โอเคอ่ะ
หัวหน้าคะ ไม่จริงนะคะ คือฉันเนี่ยตั้งใจทำงานให้หัวหน้าเต็มที่เลยค่ะ ลูกของฉันแค่นั่งเฉยๆอะค่ะ หัวหน้าไม่ได้รบกวนอะไรเลยนะคะ
ไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเธอห้ามเอาลูกเธอมาทำงาน ถ้าไม่งั้นอ่ะ ฉันจะไล่เธอออก
หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า
อ่ะ ค่าจ้างเธอ ฉันหักแล้วเหลือแค่นี้
หัวหน้าคะ ค่าแรงของฉันมัน400ไม่ใช่เหรอคะ หัวหน้าหักอะไรไปตั้ง350อะคะ
ถามได้ ก็ค่าที่เธอเอาลูกมาทำงานไง
หัวหน้าคะ เอาลูกมาทำงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะคะ ฉันทำงานให้หัวหน้าเต็มที่นะคะ
แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงอ่ะฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอทำงานได้เต็มที่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าเธออยากได้ค่าแรงเต็มเหมือนคนอื่นเขาอะนะ ตั้งแต่วันนี้ไปห้ามเอาลูกมาทำงาน
แต่ว่าที่นี่ไม่มีกฎห้ามเอาลูกมาทำงานไม่ใช่เหรอคะ
แต่ที่นี่ ฉันเป็นหัวหน้าพวกแก ฉันคุมพวกแก เพราะฉะนั้น คำพูดของฉันใหญ่สุด หรือถ้าแกมีปัญหาหรือไม่พอใจ ไปลาออกเลย ไป แค่คนงานคนเดียวอ่ะ ฉันหาจ้างคนอื่นที่ไม่มีภาระมันไม่ง่ายกว่าเหรอ เจ้าไม่เอา
ขอโทษค่ะหัวหน้า ทอฝัน ทำไมไข้ยังไม่ลดเลยอะลูก
แม่ไปทำงานเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงหนู หนูอยู่บ้านคนเดียวได้
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าเกิดว่าลูกแม่ชักขึ้นมา เราไม่มีแม่อยู่ จะทำยังไงลูก
แต่ถ้าแม่เอาหนูไปด้วย แม่ก็จะโดนหักเงินนะคะ
แล้วลูกจะให้แม่ทิ้งลูกไว้แบบนี้เหรอ ไม่ได้หรอก แม่ทำไม่ได้หรอกลูก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไป ก็ต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย แต่ถ้าเกิดเอาลูกไป ก็ต้องโดนหักตังค์ เอาวะ ช่วยไม่ได้นี่หว่า ไปทอฝันไปลูกไป ไหวไหม
แต่ว่า
ไม่เป็นไรลูก เราโดนหักตังค์เหลือ50 บาท ก็ยังดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะลูกนะ นะ อดทนนิดนะลูกนะ ไป ไหวไหมลูก ทอฝัน หนูกินยาไปแล้ว คงไม่ไอแล้วนะลูกเนาะ เดี๋ยวก็คงหายแล้วแหละ เดี๋ยวทอฝันเนี่ย นอนพักรอแม่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ย ทอฝันตะโกนเรียกแม่ได้นะลูกนะ
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูไม่สบาย แม่ก็เลยต้องมาลำบากเพราะหนู
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่คลอดหนูมานี่ แม่ไม่ดูแล แล้วใครจะดูแลหนูล่ะ นอนพักนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ
คุณมดคะ ฉันขอโทษค่ะ แต่ว่าลูกสาวฉันยังไม่หายดีเลยอะค่ะ ฉันขอพาลูกสาวมาทำงานด้วยอีกวันนะคะ
ไม่ได้ นี่เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
หัวหน้าคะ เห็นใจฉันเถอะนะคะ หัวหน้า ขอให้ฉันเอาลูกมาทำงานอีกวันนะคะ ฉันยอมให้หัวหน้าหักเงินค่ะ
หักเงินงั้นเหรอ อย่าว่าแต่หักเงินเลย วันนี้ ฉันจะไม่ให้เงินเธอสักบาทด้วย
หัวหน้า
และในฐานะที่เธอขัดคำสั่งฉัน ฉันไล่เธอออก
หัวหน้า ไม่นะคะ เห็นใจฉันเถอะค่ะ เห็นใจเราสองคนแม่ลูกนะคะ หัวหน้า ฉันต้องใช้เงินอะพาลูกไปหาหมอค่ะหัวหน้า หัวหน้าอย่าไล่ฉันออกเลยนะ
ไม่เว้ย คนอย่างฉันนะพูดขนาดคำนั้น ตั้งแต่วันนี้ไป แกไม่ต้องทำงานอีก เข้าใจไหม
หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า
เป็นเพราะหนูแท้ๆเลยอ่ะแม่ถึงต้องโดนไล่ออกอะ
ไม่ใช่ความผิดลูกหรอกลูก เป็นเพราะว่าเราโชคร้าย ที่มีหัวหน้าใจร้ายมากกว่า ทอฝัน ทั้งเนื้อทั้งตัวเราเหลือเงินอยู่แค่180 บาทเองลูก ช่วงเนี้ย เรากินบะหมี่ไปก่อนนะลูกเนาะ
หนูว่าเราขายของกันดีไหมแม่
จะไปขายอะไรลูก ต้นทุนก็ไม่มี เงินมีอยู่แค่นี้จะไปทำอะไรได้
ก็ขายบะหมี่ไงแม่ แม่อะทำบะหมี่อร่อย เราก็แค่เอาเงินที่มีอยู่ไปซื้อไข่กับผัก แล้วเราก็ไปตั้งเตาทำบะหมี่ขายข้างทางกันดีไหมแม่
ทอฝัน แต่ถ้าเกิดว่า เราขายไม่ได้อะ เราจะไม่เหลือเงินเลยนะลูก
ก็ถ้าเราขายไม่ได้ เราก็ยังมีบะหมี่กับไข่เอาไว้กินไงแม่ แต่ถ้าเราขายได้ เราก็จะหาเงินได้เยอะกว่าเดิม เดี๋ยวหนูก็จะไปช่วยแม่ขายด้วยนะ
โถเอ้ยทอฝันลูกแม่ เอ้า ไหนๆเราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สู้อีกสักตั้งจะเป็นอะไรนะลูกเนาะ
บะหมี่หม้อไฟเตาถ่านค่ะหม้อละ50เองนะคะ เรียกเข้ามาเลยค่ะ เรียกเข้ามาเลยค่ะ
ทอฝัน แน่ใจเหรอลูกว่าเราจะขายได้
เราก็ต้องขายได้สิแม่ หนูเชื่อว่าเราทำได้
แม่ค้าจ๊ะบะหมี่หม้อไฟหม้อหนึ่งจ้ะ
ชัยโย มีลูกค้าเข้ามาแล้วเย้
ทำไมต้องดีใจขนาดนั้นด้วยล่ะจ๊ะ
ก็พวกพี่สองคนอ่ะเป็นลูกค้าคนแรกของหนูกับแม่เลยนะคะ
ว่าแต่หนูจ๊ะทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนล่ะ ทำไมถึงมาช่วยแม่ขายของ
พอดีว่าหนูมาช่วยแม่ทำงานหาเงินนะคะแม่หนูเขาเพิ่งตกงานเพราะโดนเจ้านายไล่ออกโทษฐานที่พาหนูไปทำงานด้วย
ฮะ ทำไมถึงใจร้ายจัง แค่นี้ถึงกับโดนไล่ออกเลยเหรอ
พอดีว่า ลูกของฉันป่วยอะค่ะ แล้วก็ไข้ขึ้นสูง ฉันกลัวว่าลูกฉันจะชัก ฉันก็เลยพาลูกไปทำงานด้วย แต่ว่า โดนหัวหน้างานนะคะ หักค่าแรงจาก400เหลือ50 บาท วันที่สองอะฉันก็พาลูกไปอีก นอกจากจะไม่ได้ค่าแรงแล้ว ยังโดนไล่ออกด้วยค่ะ ฉันสองคนแม่ลูกก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เหลือมาลงทุนบะหมี่หม้อไฟขายนี่แหละค่ะ
โห ทำไมใจร้ายขนาดนี้ คนเราทำไมไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจกันบ้าง ว่าแต่คุณทำงานอะไร ทำงานที่ไหน ทำไมถึงมีเจ้านายใจร้ายแบบนี้ล่ะคะ
ฉันเป็นคนงานก่อสร้างอะค่ะ อยู่ตรงแยกสามโคกนี่เอง ของบริษัทรับเหมา BSC ค่ะ
นั่นมันบริษัทฉันนี่
ฮะ เออ คุณเป็นเจ้าของเหรอคะ
ใช่ค่ะ นอกจากฉันจะเป็นเจ้าของแล้ว ฉันยังเป็นคนจ่ายเงินเดือนคนงานทุกคน รวมถึงหัวหน้างานคุณด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าหัวหน้างานที่ฉันจ้างมา จะทำแบบนี้กับคนงานของฉัน เห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้ละ
พี่คะ ช่วยให้ความยุติธรรมกับแม่หนูด้วยนะคะ
จ้ะ
สวัสดีครับท่านประธานครับ ท่านประธานจะมาทำไมไม่บอกครับผมจะได้เตรียมต้อนรับ
ถ้าฉันบอก แล้วฉันจะมาเห็นภาพเมื่อกี้เหรอ
เออ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านประธานเห็นนะครับจริงๆแล้วคือ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ที่ฉันมาวันนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้คุณทราบ
เรื่องอะไรล่ะครับท่านประธาน ซองขาว นี่ท่านประธานไล่ผมออกเหรอครับ ผมทำอะไรผิดครับเนี่ยทำไมต้องไล่ผมออกด้วยอ่ะ
แล้วสองแม่ลูกที่คุณไล่เขาออกล่ะ เขาทำอะไรผิด แถมยังโดนหักค่าจ้างอีก เขาสมควรที่จะโดนแบบนั้นไหมล่ะ
นี่ท่านประธานรู้ได้ไงครับ หรือว่ามันสองคนฟ้องท่านประธานเหรอครับ
พวกเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง มันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญในฐานะหัวหน้างาน สิ่งที่คุณทำมันนอกเหนือจากนโยบายบริษัทฉัน คุณทำเกินกว่าเหตุ ไม่มีมนุษยธรรม ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะฉะนั้นฉันไล่คุณออก
ท่านประธานครับเดี๋ยวครับท่านประธานท่านประธานครับฟังผมก่อนครับ ท่านประธาน โอ้โห จะเอาไงวะเนี่ย
นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เปิดร้านวันแรก
ฉันกับลูกเนี่ยต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ฉันกับลูกเนี่ยเช่าร้านฟรีตั้ง3 เดือนแน่ฉันกับลูกสัญญานะคะ ว่าถ้าฉันตั้งตัวได้เมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะจ่ายค่าเช่าให้คุณตามสัญญาเลยค่ะ
คุณทำบะหมี่น่าทานแบบเนี้ยยังไงก็ขายได้แน่นอนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณลองชิมดูสิคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะเนี่ยต้องขายดีแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่โชคดีเจอพี่ ป่านเนี้ยหนูกับแม่ก็คงจะต้องนั่งขายต้มบะหมี่ข้างทางอยู่ คงไม่มีร้านที่จริงจังแบบนี้
พี่เห็นว่าหนูยังเด็ก แต่ก็กตัญญูช่วยแม่ทำมาหากิน พี่ก็เลยอยากช่วยน่ะ คนบางคนมีพรสวรรค์ มีความมุ่งมั่น แต่ขาดโอกาส ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จสักที พี่หวังว่าโอกาสที่พี่หยิบยื่นให้จะเปลี่ยนชีวิตหนูกับแม่นะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอกินบะหมี่หม้อไฟเตาถ่านฝีมือหนูกับแม่ต่อนะจ๊ะ
เชิญโยนของได้เลยจ้า
โอ้โห จากน้ำอัดลมแค่ขวดเดียวเนี่ยมันกลายเป็นหลายขวดแบบนี้เลยเหรอจ๊ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
มาจ้ะ เชิญคนต่อไปได้เลยจ้ะ เพียงแค่ขว้างสิ่งของของคุณไปที่กำแพงนั่น แล้วกำแพงนี้ก็จะให้สิ่งของมากมายหลายเท่าคืนให้กับคุณ เชิญขว้างสิ่งของที่คุณอยากให้กำแพงทวีคูณได้เลยจ้า
ฉันอยากได้เสื้อผ้าสวยๆ หลายๆ ชุดอะจ้ะ
เชิญจ้ะ
โห เสื้อผ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลยอะ โหย โห เสื้อผ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลยอะขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจจริงๆจ้ะ
เชิญคนต่อไปได้เลยจ้า
สาธุ ขอทองก้อนใหญ่ๆนะจ๊ะ
เชิญปาเลยจ้า
เฮ้ย โห เฮ้ย โอ้โห ทอง โอ้ยทองก็มาเลย เราจะรวยแล้วเว้ย ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
อ๋อ ท่านสุดท้ายแล้ว เชิญได้เลยจ้ะ
คือ ตอนนี้ฉันเหลือข้าวทั้งหมดอยู่ในถุงเนี่ยจ้ะมันพอใช้ได้ไหมจ๊ะ
นี่คือข้าวสารทั้งหมดของเธอใช่ไหม งั้นเธอลองขว้างข้าวสารไปที่กำแพงนี้ดูสิ
สาธุ
อ่า
โห ข้าวสารเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบใจนะจ๊ะขอบใจจริงๆจ้ะ โห จะว่าไปข้าวสารในกระสอบนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ท่าทางเราจะกินคนเดียวไม่หมด อ๋อคิดออกแล้วเอาข้าวสารเนี่ยไปแบ่งให้คนอื่นกินบ้างดีกว่า เรียบร้อย แค่นี้เนี่ยพวกชาวบ้านก็น่าจะอิ่มกันสัก 2-3 วัน หุงข้าวก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเอาข้าวสารเนี่ยไปแจกชาวบ้าน ก่อไฟก่อนดีกว่า ข้าวสารไหมจ๊ะ ข้าวสารไหมจ๊ะพี่ มีใครต้องการข้าวสารไหมจ๊ะฉันมีข้าวสารมาแจกนะจ๊ะ ข้าวสารไหมจ๊ะ มีใครต้องการข้าวสารไหมคะ
ทำอะไรของเธออะ อย่าบอกนะ ว่าเอาข้าวสารพวกนี้มาแจกอะ
ใช่ค่ะคุณเอาสักถุงไหมคะ
นี่เธอจะบ้าเหรอแหกตาดูบ้างสิฉันแต่งตัวดูดีขนาดเนี้ยจะให้มาเอาข้าวสารกระจอกกระจอกของเธอเนี่ยนะพูดไม่คิด
นั่นน่ะสิ เธอคิดว่า คนอย่างพวกฉันเนี่ยจะรับของกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอฮะ
เอาข้าวสารไหมคะ คุณ นี่คุณทำอะไรอ่ะถ้าคุณไม่เอาก็ไม่มีใครว่าหรอกนะคะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เธอนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยนะ แทนที่จะเอาของมีค่าไปขว้างเนี่ยให้ตัวเองสบาย แต่กลับเอาแค่ข้าวสารเนี่ยนะกระจอกแถมยังไม่เจียมตัวอีกทำตัวเป็นคนดีมีน้ำใจเอาข้าวสารไปแจกทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่มีอันจะกินอยู่แล้ว
คนบ้าอะไร จนแล้วยังไม่เจียมกะลาหัวอีก โง่ชะมัดเลย
นั่นน่ะสิว่าแต่คุณจะไปไหนเหรอคะฉันขอไปด้วยคนสิอยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหม็นสาบคนจนไปด้วย
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือฉันปวดท้องนะจ๊ะ สงสัยจะหิวข้าว ตั้งแต่เมื่อวานฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยจ้ะ
เอ้ย ถ้างั้นคุณเอาข้าวสารนี่ไปหุงนะคะ ฉันว่าน่าจะพออยู่ได้ประมาณ2 วันเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
จ้ะ
หิวข้าว
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ย เฮ้ย ทำไม ข้าวสารมันเพิ่มเยอะขึ้นขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย แต่ว่าเมื่อวานเราแจกชาวบ้านไปครึ่งกระสอบแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าข้าวสารกระสอบเนี้ยมันมีปาฏิหาริย์อ่ะ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย ถ้างั้นเรายกไปทั้งกระสอบให้ชาวบ้านเขาตักเองดีกว่า กลัวว่าใส่ถุงจะไม่พอ ข้าวสารไหมจ๊ะ ข้าวสารจ้า ข้าวสารไหมคะ ข้าวสารไหมคะ ข้าวสารไหมจ๊ะ ข้าวสารจ้า ข้าวสารจ้า
ฉันขอข้าวสารหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยจ้า จ้า
ขอบใจมากนะจ๊ะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้าไม่พอเนี่ยมาเอาเพิ่มได้นะจ๊ะ ข้าวสารจ้า ข้าวสาร ข้าวสารจ้า
ถ้าดูนั่นสิ มันคิดว่ามันเป็นใครกัน ถึงได้มายืนแจกข้าวสารแบบนี้
นั่นน่ะสิ นางนั่นมันคนเมื่อวานนี่
ดูมันสิ แทนที่จะขว้างเงินขว้างทอง แต่มันกลับขว้างข้าวสาร แบบนี้เนี่ย ถ้าไม่เรียกว่าโง่ใช้เรียกว่าอะไร
ข้าวสารจ้า วันนี้มีไข่ด้วยนะจ๊ะปลากระป๋องด้วยจ้า ข้าวสารจ้า ข้าวสารไหมจ๊ะ มีไข่ด้วยนะจ๊ะพี่ อ้าว เป็นไงบ้างจ๊ะ
สบายดีจ้า เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลย คอยแจกข้าวแจกของให้กับชาวบ้านแถวนี้ จนทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คนเรามีเนี่ยก็ต้องรู้จักแบ่งปันกันบ้าง
ยังไงฉันก็ขอบใจเธอมากนะ ที่อุตส่าห์ช่วยเหลือพวกเราอ่ะ
นี่จ้ะ เอาไข่ด้วยไหมจ๊ะ
จ้ะ ขอบใจจ้า
เออฉันขอข้าวหน่อยได้ไหมอะยังพอมีข้าวเหลืออยู่ไหมจ๊ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณสองคนนะคะ ผ่านไปแค่ปีเดียวทำไมถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้อะ
ที่พวกเราเป็นแบบนี้ เพราะว่าพวกเราใช้เงินฟุ่มเฟือยจ้ะ ก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้
นี่จ้ะ พอไหมจ๊ะ
เออ
ถ้าไม่พอเนี่ยมาเอาเพิ่มพรุ่งนี้ก็ได้นะจ๊ะ ฉันมาแจกทุกวันเลยจ้ะ
เออ พอจ้ะพอ ฉันขอบใจเธอมากนะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยที่เคยพูดจาไม่ดีกับเธอไว้อะ
ใช่จ้ะ ฉันด้วยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ
เอาเป็นว่างั้นพวกฉันขอตัวก่อนนะ
จ้ะ มากันแล้วเหรอจ๊ะ นี่จ้ะ มาเอาข้าวไปจ้ะ
พวกเราขอบใจเธอมากนะ ที่เธอคอยช่วยเหลือพวกเราตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาทำให้พวกเราไม่ต้องอดอยาก แล้วก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ ฉันเต็มใจช่วย
นี่คุณมากับฉันหน่อยสิ ฉันมีอะไรให้คุณด้วย
อะไรเหรอจ๊ะ
ไปเถอะจ้า
นี่มันอะไรกันอะทุกคนพาฉันมาที่บ้านหลังนี้ทำไมอะ
บ้านหลังเนี้ย ฉันกับชาวบ้านช่วยกันสร้างเพื่อตอบแทนเธอ ที่เธอช่วยเหลือพวกเราให้ได้กินอิ่ม และมีชีวิตที่ดีตลอดเวลาที่ผ่านมานะจ๊ะ
โหไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย ทุกสิ่งที่ฉันทำอะฉันก็แค่อยากให้ทุกคนที่ลำบากเหมือนฉันเนี่ย ได้กินอิ่มนอนหลับ แล้วก็จะได้มีแรงขึ้นไปทำงานนี่จ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
และนี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจให้เธอนะ
ขอบใจนะจ๊ะ
การแบ่งปันน้ำใจให้คนอื่นนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยสักแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ดีกว่าเก็บไว้กับตัวเอง